สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับครูจิราพรทิพย์ประยูรค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้คือ number หรือจำนวนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ เรียนฟังเพลงสนุกๆก่อนค่ะ ขอบคุณเพลงนะคะ จาก The Singing Walrus ไปเอามาจาก YouTube ค่ะ
Hi, kids. Let's all count from one to twenty. We'll count from one to twenty three times, and each time we'll count faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Great job, kids! Let's count again faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Outstanding! Let's count again even faster.
Count, count, count with me. Count with me from one to twenty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Let's count from ten to twenty.
Let's count from ten to twenty.
เพลงสนุกไหมคะนักเรียน นอกจากจะสนุกแล้วเรายังได้รับความรู้เรื่อง number หรือว่าจำนวนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนจำนวนต่อจาก ยี่สิบ นะคะ ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึง ห้าสิบ นะคะ ยี่สิบคือ twenty ถ้ายี่สิบเอ็ดล่ะคะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดเราก็เอาหนึ่งไปต่อท้ายยี่สิบค่ะ ก็เป็น twenty one นะคะ twenty one ยี่สิบเอ็ดแล้ว ต่อไปพอเป็นยี่สิบสองนะ เราก็เอาเลขสองนะคะ เอาสองไปต่อหลัง twenty นะคะ ก็เป็น twenty two นักเรียนพูดตามไปด้วยนะคะ twenty two ต่อจากยี่สิบสองเป็นยี่สิบสามนะคะ เราก็เอาคำว่าสามเนี่ยไปต่อหลังยี่สิบนะคะ เป็น twenty three twenty three ยี่สิบสี่ก็ทำนองเดียวกันค่ะ เอาคำว่าสี่ไปต่อยี่สิบนะคะ เป็น twenty four twenty four ยี่สิบห้าก็เช่นกันค่ะ เอาห้าไปต่อเลยนะคะ เป็น twenty five twenty five นักเรียนก็พูดตามครูไปด้วยนะคะ ต่อจากยี่สิบห้าเป็นยี่สิบหกก็เอาหกไปต่อเลยค่ะ twenty six twenty six ต่อจากยี่สิบหกเป็นยี่สิบเจ็ดก็เอาเจ็ดไปต่อเหมือนเดิม twenty seven twenty seven ยี่สิบแปดก็เอาแปดไปต่อนะคะ เป็น twenty eight twenty eight ยี่สิบเก้าก็เหมือนกันค่ะ เอาเก้าไปต่อยี่สิบเลยค่ะ เป็น twenty nine twenty nine เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดไปถึงยี่สิบเก้าก็คือเอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไปต่อข้างหลังยี่สิบนะคะ ต่อจากยี่สิบเก้าเป็นสามสิบอันนี้นักเรียนก็จำหน่อยนะคะ อันนี้ thirty thirty ก็คือสามสิบนะคะอ่ะเราพูดตามครูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียน twenty twenty ยี่สิบต่อไปยี่สิบเอ็ดนะคะ twenty one ยี่สิบสอง twenty two ยี่สิบสาม twenty three ยี่สิบสี่ twenty four ยี่สิบห้า twenty five ยี่สิบหก twenty six ยี่สิบเจ็ด twenty seven ยี่สิบแปด twenty eight ยี่สิบเก้า twenty nine และสามสิบ thirty เห็นไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะ ต่อจากสามสิบเราก็จะมารู้จัก เลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ ยี่สิบ ก็เป็น twenty ซึ่งเมื่อกี้นี้เรารู้ไปแล้ว สามสิบ ก็รู้ไปแล้วคือ thirty ถ้าสี่สิบล่ะคะ สี่สิบ ยิ่งง่ายเลยค่ะ ก็ forty forty ห้าสิบ ก็เป็น fifty fifty นักเรียนลองพูดตามครูค่ะ ยี่สิบ twenty สามสิบ thirty thirty สี่สิบ forty forty ห้าสิบ fifty fifty ไม่ยากใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมา ดูซิว่านักเรียนพอจะจำได้บ้างหรือยังนะคะ ครูจะถามคำถามนะคะ แล้วนักเรียนก็ ตอบ นะคะ อ่ะยกตัวอย่างให้หนึ่งตัวอย่าง อย่างเช่นเลขนี้คือเลขยี่สิบห้าใช่ไหมคะ ยี่สิบห้าเนี่ยครูก็ถามว่า what number is it? What number is it? คือเลขอะไร เลขที่เห็นที่คุณครูชี้อยู่คือเลขอะไร นักเรียนคนนี้ตอบว่า it is twenty-five. It is twenty-five. พร้อมยังคะ เดี๋ยวเราลองดูซิ นักเรียนจะตอบได้ไหม อ่ะ ตัวแรกมาแล้วค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบนะคะ นึกไว้เลยนะคะ นึกไว้ในใจเลยนะคะ ครูถามว่า what number is it? What number is it? นักเรียนก็ควรจะตอบว่า It is twenty ตรงกับที่นักเรียนนึกไว้ไหมคะ ถ้าตรงก็แสดงว่านักเรียนถูกแล้วนะคะ ตัวเลขต่อไป What number is it? What number is it? นึกไว้นะคะ อ่ะเฉลย นักเรียนต้องตอบว่า it is thirty-two. It is thirty-two ถูกไหมคะ นักเรียนถูกไหมคะ ตัวเลขตัวต่อไป What number is it? What number is it?
ให้เวลานักเรียนคิดหน่อย อ่ะ เฉลยนะคะ นักเรียนต้องตอบว่า It is forty-one. It is forty-one. คงถูกนะคะนักเรียน ตัวเลขต่อไป What number is it? What number is it? เฉลยนะคะ นักเรียนต้องตอบว่า It is thirty-nine. It is thirty-nine. What number is it? What number is it? เฉลยนะคะ It is twenty-one. It is twenty-one. What number is it? What number is it? เลขสี่สิบนะคะ เลขสี่สิบ เฉลยแล้วนะคะ นักเรียนต้องตอบว่า It is forty. It is forty. สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำนะคะ คือยี่สิบ twenty สามสิบ thirty สี่สิบ forty ห้าสิบ fifty ส่วนที่เหลือนะคะ นักเรียน เธอก็ต้องจำหนึ่งถึงสิบ เพราะเราจะต้องเอาหนึ่ง สอง สาม พวกเนี้ยไปต่อหลัง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ อันนี้ What number is it? What number is it? อ่ะ เฉลยนะคะ It is thirty. It is thirty. เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ นักเรียน ต้องใช้หนังสือแบบฝึกหัด Say Hello นะคะ อยู่ที่หน้าสิบหกนะคะ หน้าสิบหกนะคะ ข้อแรกให้นักเรียนฟังจากครูนะคะ เสร็จแล้วก็วงกลมรอบตัวเลขที่นักเรียนได้ยินครูพูดนะคะ ข้อที่หนึ่ง ครูพูดว่า thirty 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 นี่คือเลขเท่าไหร่ เลขอะไร นักเรียนก็วงรอบตัวเลขนั้นไปเลยค่ะ ข้อที่สอง twenty-five twenty-five ข้อสาม forty-five forty-five ข้อสี่ thirty-seven thirty-seven ข้อห้า forty forty วงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ห้าข้อนะคะ ต่อไปท่อนลากนะคะ นักเรียน ให้นักเรียนลากเส้นจับคู่นะคะ ระหว่างตัวหนังสือแถวหน้ากับตัวเลขแถวหลังนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นนะคะ แต่ก่อนจะลากเส้นนักนักเรียนก็เขียนทับตามเส้นประด้วยนะคะ ลากทับเส้นประให้สวยงามนะคะข้อที่หนึ่งครูจะอ่านให้นักเรียนฟังดีไหมนะ หรือจะให้นักเรียนอ่านเอง ให้นักเรียนอ่านเองดีไหม จะอ่านได้ไหม เดี๋ยวครูอ่านให้ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ nineteen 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 เนี่ยจะจับคู่กับตัวเลขอะไรเอ่ย นักเรียนก็ลากเส้นไปหาตัวเลขนั้นเลยค่ะ บรรทัดที่สอง twenty twenty บรรทัดที่สาม twenty-three เห็นไหมคะ มี three ลงท้าย twenty-three ต่อไปนะคะบรรทัดที่สี่ sixteen sixteen ต่อไปนะคะ thirty thirty ต่อไปนะคะข้อสุดท้าย twelve twelve เสร็จแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ไปต่อแล้วนะ อ่ะ homework นะคะเป็นการบ้านนะคะนักเรียน มีภาพมาให้นักเรียนแล้วก็มีบอกมาแล้วด้วยว่าตัวเลขนี้คือสิ่งของนี้ชื่อว่าอะไรนะคะอย่างเช่นหมายเลขยี่สิบห้าคือ pen สามสิบสาม blackboard ห้าสิบ chair สามสิบเก้า book แล้วก็ยี่สิบเอ็ดคือ pencil สี่สิบสองเป็น computer ยี่สิบแปดเป็น notebook นะคะคำถามถามว่า what's number twenty-five What's number twenty-five คือครูถามว่าหมายเลขยี่สิบห้าน่ะเป็นอะไร ข้อนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราก็เออหมายเลขยี่สิบห้าเป็นปากกานี่นาเพราะฉะนั้นจึงตอบว่า pen เห็นไหมคะครูทำให้เป็นตัวอย่างมีคำตอบให้แล้วนะคะเนี่ย pen นักเรียนก็เขียนนะคะในสมุดของนักเรียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกเขียนเลขข้อหนึ่งถึงหกเรียงลงไปเลยนะคะแล้วนักเรียนก็ฟังคำถามจากครูนะคะครูก็จะถามตัวเลขตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างไม่ได้เรียงตามภาพนี้นะคะนักเรียนต้องฟังครูดีๆนะว่าครูถามหมายเลขอะไรนะคะข้อที่หนึ่งครูถามว่า What's number thirty-nine? What's number thirty-nine? ข้อที่สอง What's number twenty-eight? What's number twenty-eight? ข้อที่สาม What's number forty-two? What's number forty-two?
ข้อที่สี่ What's number fifty? What's number fifty? ข้อที่ห้า What's number twenty-one? What's number twenty-one? และข้อที่หก What's number thirty-five thirty-three? What's number thirty-three? ครบแล้วนะคะหกข้อ นักเรียนก็เขียนเฉพาะสิ่งชื่อสิ่งนั้นตามตัวอย่างนี้ค่ะ สำหรับของครูก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นักเรียน ขอให้รักษาสุขภาพ ให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วนะคะ